สวัสดีค่ะมาดูวันหยุดแฟนหนึ่งวันว่าเราสองคนไปทำอะไรกันบ้างตอนแรกก็คือการย้ายตัวจากวีลแชร์ไปที่รถเป็นอะไรที่ลำบากสำหรับอ้อมมากๆเลยกินบาร์บีคอนเป็นอาหารโปรดของเราสองคนเก้าอี้ออกไปหนึ่งตัวถึงวีลแชร์จะเข้าได้เราสั่งเป็นชุดครอบก็ทำน้ำจิ้มรอไปก่อนเลยก่อนที่อาหารจะมาถึงเราก็ใส่พริกใส่กระเทียมลงไป
เราจะไป ต้องเอา ครัวหมู
อันนี้ก็เป็นชุดครอบครัวหมูแล้วก็เห็ดทอดสามสหายแล้วก็เริ่มจัดการได้เลยค่ะลืมบอกพนักงานไปว่าเอาหมูติดมันหมูแบบนี้มันกินไม่ค่อยอร่อยมันแข็งหมูติดมันอร่อยมากกว่า
เราก็ ขอเซลฟี่นิดนึงก่อนที่จะกิน
ต่างคนต่างหิวมากเลยอ้อมก็กินข้าวผัดกระเทียมไปปิ้งย่างพวกเราสองคนกินไม่เคยทางร้านก็จะมีเมนูมาใหม่อย่างเช่นผักกาดหอมแล้วก็จะมีน้ำซอสแบบนี้แล้วก็ใส่หมูเข้าไปกินแบบอาหาร
เป็นอาหาร เบื่อเลย
feel เกาหลีเลยอะจริงเอาจังก็คือมันอร่อยจริงแล้วก็ไม่เห็นบทความนี้คือมันโดนใจเรามากเลยอิ่มแล้วก็เช็คบิลกลับบ้านย้ายตัวเป็นอะไรที่ยังยากสำหรับอ้อมมากวันของเรายังไม่จบนะคะ
พากันกินเอา กินเสร็จ การ หนึ่งเลย
ทุกคนเราพักให้อาหารย่อยแล้วก็ไปว่ายน้ำกันการว่ายน้ำเป็นอะไรที่อ้อมชอบมากที่สุดก่อนลงน้ำทุกครั้งอ้อมจะต้องใส่เสื้อชูชีพก่อนอ้อมจะย้ายตัวลงจากวีลแชร์ไปที่พื้นอย่างนี้ไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวนี้ก็พอลงได้แล้วค่ะย้ายตัวกลับมาก็ต้องให้แฟนเป็นคนอุ้มเพราะเวลาโดนน้ำแล้วพื้นมันลื่นก็จะย้ายตัวยากนิดลงไปในน้ำอ้อมก็จะต้องฝึกเดินก่อนแต่ขาไม่ถึงพื้นนะคะแต่ก็เดินไปอย่างนั้นอยู่หลายรอบแล้วก็มาว่ายน้ำแบบเนี้ยก็ต้องใส่เสื้อชูชีพไม่งั้นก็แล้วก็ฝึกขยับสะโพกแล้วก็ขาแบบนี้ที่จริงขาของอ้อมไม่มีความรู้สึกเลยที่มันมีแรงต้านแบบนี้ก็คือแรงต้านจากน้ำทำให้ขามันขยับได้เสื้อชูชีพออกนะคะแล้วก็ต้องว่ายน้ำลึกแบบนี้ค่ะแล้วก็กั้นหายใจเอามันรู้สึกอิสระมากๆเลยเสร็จแล้วภารกิจเรายังไม่จบอ้อมจะต้องมาฝึกยืนก่อนนอนทุกวันยืนก็จะต้องมีที่ดันหัวเข่าแบบนี้แล้วก็ฝึกทรงตัวแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังจากที่เราเหนื่อยมาทั้งวันก็มีเท่านี้ละค่ะ
ต่อ สุดเลย เมื่อก่อน แต่ถ้าเวลา ก่อนหนึ่ง เดินได้แหละ จม อันนี้อ้อมก็เอา ว่ายน้ำเสร็จ การค่ะ หนึ่งวันของเรา เติมความสวยก่อนนอนนิดนึงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย